ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ KPX Studio KPX Studio ເນາະ. ກະມາເບິ່ງແບ້ມື້ນີ້ ແບ້ເກີດລູກພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບ້ເກີດລູກตายคาท้อง ເພາະວ່າເອົาຂາຫຼັງອອກກ່ອນ.
ເອົາຂານີ້ອອກ ຂາໂຕນີ້ຢູ່ໃນ ມັນກາຍເປັນຢູ່ນີ້ ມັນຈະກາຍເປັນຢູ່ນີ້ຢູ່ ມີແຕ່ຂາໂຕນີ້ອອກ.
ຕາຍຄາທ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເຂົາເອົາຕີນຫຼັງອອກເນາະ ທາງອ້າຍມູນກຳລັງຄ້ຳຄອດເພິ່ນ. ຢ່າງໜ້ອຍກະແມ່ປອດໄພກະຍັງໂອເຄເນາະ. ຕີນໜ້ານີ້ອອກມາຂ້າງດຽວ
ອອກມາຂ້າງດຽວ ຍັງແຕ່ຫົວ
ແບ້ມານສີ່ໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄອດໂຕໜຶ່ງກະຕາຍຊ້ຳ ວ່າກັນ ເພາະວ່າເຂົາເກີດທຳມະຊາດ ເກີດເມື່ອຄືນນີ້ ເຂົາເອົາຂາຫຼັງອອກກ່ອນເນາະ ຂາຫຼັງອອກກ່ອນ ຍັງເຫຼືອໂຕນີ້ມານ ແລ້ວກະໂຕໜ້າຂາວຫັ້ນ ແມ່ເລື່ອງໃຫຍ່ເດ້.
ແມ່ເລື່ອງໃຫຍ່ອອກແລ້ວ.
ຮະ?
ອອກໄປແລ້ວ.
ເອົາ ເອົາແຮງ ດຽວໄລ່ແມ່ເລື່ອງໃຫຍ່ເຂົ້າມາ ເພາະວ່າອອກຕອນເຊົ້າມັນຊິເປັນປາກເປື່ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າໝອກຍັງບໍ່ໝົດ. ຫາແມ່ເລື່ອງໃຫຍ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ພີ້ ມາກິນຢູ່ພີ້ພີ່ນ້ອງ ແບ້ເພິ່ນ ອັນນີ້ກໍມານຄືກັນ ມານໃຫຍ່ ພວກນັ້ນກໍມານຄືກັນ. ເຂົ້າໄປ ເຂົ້າໄປ ຍັງຮອດເວລາອອກ ປົກກະຕິຂ້ອຍປ່ອຍ 2 ໂມງ ບ່າຍໂມງ 2 ໂມງໄປ. ອັນນີ້ກໍມານ ມານໃຫຍ່ລະ. ໂຕນີ້ເນາະ ຂອງ ໂຕນີ້ກໍຂອງລະ ທີ່ອອກ ອັນນີ້ກໍມານໃຫຍ່ ອັນນີ້ກໍມານໃຫຍ່ລະ ກັບໂຕນັ້ນຫັ້ນມານ ເພາະວ່າອອກມາ ເພາະວ່າຂາຫຼັງອອກກ່ອນ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັງຫວະ ໂອ້ຍ
ຈັບຫົວ ຈັບຫົວ ຂາ
ເດີລູກເອີຍ ໃຈເຕັ້ນຕຸບໆໆຢູ່. ໂອ້ເນາະ ເອົາລູກ ເອົາລູກ
ຂາໜ້າອອກ ຂາໜ້າອອກ ກີ້ຢູ່ພີ້ໄດ້ກີ້ນີ້ ມີແຕ່ຂານີ້ອອກ.
ເອົາລູກ
ເອົາເດີ ເອົາເດີ
ອຶບ
ອອກແລ້ວ ອອກແລ້ວ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຍັງສອງໂຕ ໄອ້ ຍັງສອງໂຕເດ້.
ບໍ່ ໂຕດຽວ
ໂຕດຽວບໍ່? ນ້ອງສາວ ນ້ອງມັນຈະອອກ.
เนี่ยอยู่เอ้ย
มื้อนั้นยังดิ้นอยู่ ดิ้นดุบๆๆๆในท้องเพิ่น
นี่ออกไปนี่นะ มีแต่ขานี่ ออกขานี่แหละ
อันนี้ละ
ลุกบ่ได้
แม่ไคแน่ ไคอยู่ ปลอดภัยแม่มัน เจ็บแฮง โอ้ย แพง
แต่สีเดียวกับแม่
ตัวเถิกหรือตัวแม่นะ
ตัวเถิก
เถิก ตัวเถิก ตัวเถิกพี่น้องเอ้ย ตาย บองดอง
แต่เถิกก็ตาย
โอ้ยเนาะ <coughs> ว่าจะได้แบ่แห่งน้อย คิดว่าเสียนั่น มื้อนั้นหายังดิ้นอยู่ใน ดิ้นในท้องเพิ่นดุบๆๆๆๆอยู่
อ้ายว่าตัวนั้นก็สิเกิด ตัวนี้มันเกิดก่อน
ยังพวกอันนั้นยังแข็งๆ นี่วะ
อ้ายว่ายังตัวหนึ่งบ่ ยังมันตายในท้องนี่ คันยังก็ได้
ตายในท้องกับแม่ก็บ่เหลือแล้ว คันตายในท้อง
เบิ่งติดตามไปก่อน
อันนั้นนี่เจ็บแข็งๆ ในท้อง
แข็งๆ อ้ายยังอยู่
พี่น้องเอ้ย ลุกบ่ได้ใช่ไหม
เจ็บแฮงเลย
ตัวเถิกเสียครับ โอ้ หูตูบทำนั้นนะ
หูใหญ่
<coughs> ฮะ พี่น้องเอ้ย ฟาร์มจ่าลอยกะไปอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ถ้ารุ่นพวกนั้นละ ปลอดภัย ขอให้ปลอดภัย ใหญ่สูงพวกนะ เอา ก็ว่ากันไว้ส่ำนั้นพี่น้อง เป็นบทเรียน ก็ว่าแหละ มันก็คือธรรมชาติเนี่ย เฮาบ่ได้ไปเฝ้ามันเด้ แต่ก็ตาย ตายคาท้องเด้นี่ นี่แข็งๆ นี่มันยังวะนี่ อิหยังวะ นี่คือลูกมันบ่
นี่ ลูก
มันบ่
โอ้ แม่นแท้ ลูกมันแท้ ลูกแท้นี่นะ มันเบ่งบ่ได้ มันเจ็บแฮง
โอ้ แม่นเลย หัวมันเลยนี่
เออ หัวนี่ นี่ นี่
หักตายแล้วตัวนี้
ตายแล้ว ตายมาสองแล้ว
ก็ว่ากันไว้ซะพี่น้องเอ้ย ยังน่าจะยัง เพราะว่าแข็งๆ นี่น่าจะเป็นหัวเลยนี่ โอ้ย ตัวน้อยๆ เพราะว่ามีสองตัว บ่ว่า ว่ากันไว้ส่ำนั้นพี่น้องเอ้ย คิดว่าน่าจะยังตัวหนึ่ง
โอ้ แม่นแท้ ผู้ใส่แม่น แม่น แม่น แม่น